สวัสดีครับวันนี้อยู่กับร้านRAKGAMEนะครับวันนี้จะเป็นการ test เครื่อง PS4 Pro Board เจ็ดสองหนึ่งแปด ก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับอันนี้เปิดเครื่องรอไว้แล้วนะครับ อันดับแรกจะเป็นการทดสอบด้านอินเทอร์เน็ตนะครับ ทดสอบผ่านทางสายแลนนะครับ โอเคสายแลนใช้งานได้ปกตินะครับเชื่อมต่อปกตินะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบผ่าน Wi-Fi นะครับ เอ่อในเครื่องไม่มี ไอ ดี ให้ลูกค้านะครับลูกค้าต้องไปสมัคร ไอ ดี เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค Wi-Fi ต่อได้ปกตินะครับ โอเค อันดับต่อไปนะครับจะเป็นการทดสอบตัวตัวจอยนะครับ เริ่มจากอนาล็อกขวานะครับ นี่อนาล็อกขวา ใช้ได้ปกตินะครับอนาล็อกซ้าย ขึ้นลงซ้ายขวาปกตินะครับ D-pad ปุ่มซ้ายขึ้น ลงขวาปกตินะครับ เดี๋ยวรบกวนดูที่มุมจอด้านขวามือนะครับในรูปช่องแว่นขยายนะครับ โอเค ปุ่ม O นะครับ ปุ่ม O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  นะครับ ปุ่มสามเหลี่ยมเป็นการเว้นวรรค ปุ่มสี่เหลี่ยมเป็นลบนะครับ แอล หนึ่ง เป็นการเลื่อน cursor อาร์ หนึ่ง ก็เลื่อน cursor นะครับ แอล สอง เป็น shift แอล สอง เป็น shift อาร์ สอง เป็นตกลง โอเค แอล สาม เปลี่ยนภาษานะครับ อาร์ สาม เปิดระบบ touchpad อันนี้ อาร์ สาม touchpad ตรงกลางจอย แอล สาม เปลี่ยนภาษา ปุ่มแชร์ นี่ปุ่มแชร์นะครับ แล้วก็ปุ่ม Option โอเคเบื้องต้นจอยสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวเครื่องนี้มีมีประกันให้ สิบสี่ วันนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดประกันจะส่งให้ทางแชทนะครับ อันดับต่อไปเป็นการทดสอบระบบการอ่านแผ่นของตัวเครื่องนะครับ โดยแผ่นที่ใช้ในการทดสอบคือแผ่นเกม The Last of Us นะครับ part หนึ่ง ตัวเครื่องได้ทำการลงซิลิโคนและทำความสะอาดภายในให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ เพื่อให้พัดลมทำงานเงียบขึ้นนะครับ โอเคเบื้องต้นเครื่องสามารถอ่านแผ่นได้ปกตินะครับ โอเคครับ เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ส่วนเวลาออกจากเกมนะครับ ให้กดปุ่มโฮมกลางจอยหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะออกมาหน้าเมนูหลักนะครับ แล้วกด Option เลือกปิดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ตกลง เวลากดเอาแผ่นออกสามารถกดสั่งผ่านจอยก็ได้นะครับ หรือจะกดที่หน้าเครื่องก็ได้นะครับ โดยกดวิธีการกดผ่านจอยคือกด Option หนึ่งครั้ง แล้วก็เลื่อนลงมาตรงที่ถอดแผ่นดิสออกนะครับ ตัวเครื่องก็จะคลายแผ่นดิสก์ออกนะครับ ส่วนเวลาชาร์จจอย แนะนำให้ชาร์จจอยกับตัวเครื่องเท่านั้นนะครับ อย่าชาร์จกับไฟบ้านโดยตรงอาจ ถ้าชาร์จกับไฟบ้านโดยตรงอาจจะทำให้บอร์ดจอยช็อตได้นะครับ ส่วนขั้นตอนการปิดเครื่อง ให้กด ลูกศรขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่เมนูขวาสุดโหมดพลังงาน หลังจากนั้นเข้าที่ตัวเลือกพลังงานนะครับ แล้วก็กดปิด PS4 นะครับ โอเค รอจนกว่าไฟที่เครื่องจะดับสนิทนะครับ เราค่อยดึงปลั๊กออก อย่าดึงปลั๊กขณะที่ไฟ ที่เครื่องยังทำงานอยู่นะครับ อาจจะทำให้ฮาร์ดดิสก์เสียหรือบอร์ดช็อตได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่อุดหนุนร้านRAKGAMEนะครับ